สวัสดีค่ะสำหรับนักเรียนชั้นม.3/10 นะคะวิชาทักษะและกระบวนการทางคณิตศาสตร์นะ จากครั้งที่แล้วนะคะที่เราตะลุยโอเน็ตกันไปนะคะเป็นแนวข้อสอบโอเน็ต ครั้งที่แล้วเราทำไปข้อ1ถึงข้อ7นะคะจะเป็นในเรื่องของ square root ใช่ไหมคะรากที่2รากที่3นะ ทีนี้มาดูข้อที่8กันเลยนะคะ จำนวนนับที่น้อยที่สุดซึ่งเมื่อนำ6 9 12 และ 15 ไปหารแล้วเหลือเศษ4เท่ากันคือจำนวนใด ก่อนอื่นเราบอกว่าในที่นี้คำ keyword มันอยู่ตรงนี้ จำนวนนับที่น้อยที่สุดนะคะคำว่าจำนวนนับที่น้อยที่สุดเนี่ยแสดงว่าข้อนี้เขาให้หา ครน.ข้อนี้เขาให้หาครน.นะคะแต่ไม่ได้ให้หาครน.แบบธรรมดาด้วยนะคะเป็นครน.แบบ มีเศษ ปกติเราบอกเราหาครน.เราก็ตั้งหารสั้นปกติใช่ไหมคะแต่ทีนี้ในที่นี้ข้อนี้มันเป็นครน.ที่มีเศษเพราะฉะนั้นมันก็จะพิเศษกว่า แบบที่เราเคยทำมาเนาะ การหาครน.แบบมีเศษนะคะ ก็คือให้นักเรียนเนี่ย หาครน.ก่อน1นักเรียนต้องหา ครน.ครน.ของ4ตัวนี้นะคะจากนั้นข้อ2ก็คือ พอนักเรียนหาครน.เสร็จแล้วนะคะให้เอาเศษไปบวก นำเศษไปบวก ให้นำเศษไปบวกนะคะ ลุยเลย ก่อนอื่นเราหาครน.เราก็ตั้งหารสั้นปกติ6 9 12แล้วก็15เราบอกว่าเวลาเราหาครน.เนี่ยเราก็ต้องดูว่ามีอะไรหารได้ทั้ง4ตัวไหม ถ้าไม่มีเราก็ค่อยดูว่า3ตัวมีไหม ถ้าไม่มี2ตัวมีไหม นะคะแต่ถ้าสมมติว่าไม่มีตัวใดหารได้เลยนักเรียนก็ต้องจับมันคูณกันถูกปะ ทีนี้6 9 12 15แม่3หารได้ทุกตัวเลยนะคะ3 2 6 3 3 9 3 4 12แล้วก็3 5 15ต่อไปได้2 3 4 5ใช่ไหมคะเราบอกว่าเราก็ดู4ตัวเหมือนเดิม4ตัวมีอะไรหารได้ไหม ถ้าไม่มีดู3ตัวมีไหม จากนั้นก็ดู2ตัวซึ่งอันเนี้ยมันมี2ตัวที่หารได้ใช่ไหมก็คือแม่2 2 1 2 2หาร3ไม่ได้ก็ดึงลงมา2 2 4แล้วก็5ใช่ไหมคะเราบอกว่าถ้าเป็นครน.เราจะคูณเป็นตัว L จับทุกตัวคูณเป็นตัว L เพราะฉะนั้นข้อนี้ครนคือ ครนเท่ากับ นั่นเองก็คูณ2คูณ3เป็น6ใช่ไหมคะ6 3 18ใช่ไหม18แล้วก็2คูณ5เป็น10ก็เป็น180แต่ตอบเลยได้ไหม ไม่ได้นะคะเราบอกว่าครนเนี่ยมันเป็น180ก็จริงแต่อย่าลืมมันมีเศษเพราะฉะนั้น จำนวนที่น้อยที่สุด จำนวนที่น้อยที่สุดเราก็ต้องเอา180ไปบวกกับเศษก็คือบวก4ได้184เพราะฉะนั้นอันนี้ตอบข้อ2ต่อไปข้อที่9นะคะจำนวนนับที่น้อยที่สุดที่หารด้วย5เหลือเศษ4หารด้วย6เหลือเศษ5และหารด้วย8เหลือเศษ7เราบอกว่าจากข้อที่8นะคะเราบอกว่าเป็นครนที่มีเศษเหมือนกันแต่จากข้อที่8เนี่ย มันจะเหลือเศษ4เท่ากันนะคะ ส่วนข้อที่9เนี่ยมันไม่ได้เหลือเศษเท่ากันและแต่ละตัวมันก็จะเหลือเศษต่างกันนะคะ ทีนี้นักเรียนสังเกต หารด้วย5เหลือเศษ4แสดงว่ามันห่างเท่าไหร่ มันห่าง1ใช่ไหมคะหารด้วย6เหลือเศษ5ก็ห่าง1หารด้วย7เหลือเศษหารด้วย8เหลือเศษ7ก็ห่าง1เหมือนกันเพราะฉะนั้นแต่ละตัวเนี่ยมันจะห่าง1ใช่ไหมคะก็ให้นักเรียนหาครนเลยค่ะ แต่อันเนี้ยเราจะหาครนแล้วเอาเศษเนี่ยไปลบ อันนี้นะเราจะหา ครน นะคะ2ได้ครนแล้วให้นำเศษไปลบ ดูต่อนะทีนี้แล้วเราจะหา ครนของตัวไหนของตัวนี้ค่ะ3ตัวนี้ ก็คือ5 6แล้วก็8เราก็ตั้งหาครน5 6 8ในที่นี้เราบอกว่าไม่มีตัวเลขอะไรที่3หารได้ทั้ง3ตัวใช่ไหมคะแต่ว่ามันมีเลขที่หารได้ทั้ง2ตัวก็คือเลข2 2หาร5ไม่ได้ดึงลงมา2 3 6 2 4 8ใช่ไหมคะหมดแล้ว ถ้าหมดแล้วเราก็จับทุกตัวคูณกันเป็นตัว L ตรงมาก จับทุกตัวคูณกันเป็นตัว L เพราะฉะนั้นอันนี้ครนเท่ากับ ก็2คูณ5เป็น10ถูกไหม3คูณ10เป็น12 12คูณ10ก็เป็น120แต่ว่าจำนวนนับที่น้อยที่สุด จำนวนนับ ที่น้อยที่สุด เราบอกว่า หาเสร็จแล้วให้เอาเศษไปลบใช่ไหมคะซึ่ง มันไม่ใช่เศษมันคือ ระยะห่างระหว่างตัวมันกับเศษเราบอกว่ามันห่างกันอยู่1เพราะฉะนั้นให้เอา1ไปลบออก ก็ลบด้วย1เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ119ตอบข้อ4ต่อไปข้อ10ครนของ210 220และ385เป็นกี่เท่าของหรม ของ จำนวนทั้งสอง คำว่าเป็นกี่เท่านะคะแสดงว่าเราจะเอามันมาหารกัน แต่ทีนี้เราก็ต้องหาแต่ละตัวของมันก่อนนะคะหาหรมหาครน หาหรมก่อนนะคะเพราะว่าหรมมันจะหา ได้ก่อน หาหรม ก็ตั้งหาร พื้นที่มันค่อนข้างจะน้อยนะคะ220กับ385เราบอกว่าในที่นี้ ลงท้ายด้วย0กับ5แม่5จะหารได้เอา5หารก่อน5 4 20 5 4 20ได้44ต่อไปเอา5ไปหาร385 5 7 35เหลือ3ใช่ไหมคะ35ได้77อันนี้เห็นได้ชัดเจน ใช้แม่11หารได้ เขาจะได้4กับ7ซึ่งเราบอกว่าหรมเนี่ยจะต่างกับครนนะคะหรมเนี่ยต้องหารได้ทั้ง2ตัวถ้ามันมี2ตัวต้องหารได้ทั้ง2ตัวนะคะ แต่ถ้าสมมติว่ามันมี3ตัว แล้วหารได้แค่2ตัวอันนี้แสดงว่าหรมจะเป็น1นะคะ เพราะฉะนั้นจำไว้นะถ้าเป็นหรมต้องหารได้ทุกตัวนะคะ เพราะฉะนั้นในที่นี้หรมเราจะดูเป็นตัว i เราได้แล้วหรมก็จับ5คูณ11หรมจะเท่ากับ5คูณ11ได้55ทีนี้เราไปดูต่อเราบอกว่าถ้าเราจะหาครนต่อเนี่ย เราก็ดูว่า4กับ7เนี่ยมันมีอะไรหารได้ไหมซึ่งมันไม่มีใช่ไหมคะ ถ้ามันไม่มีครนของเราก็ จับคูณกันเป็นตัว L นักเรียนก็จับ5คูณ11คูณ4คูณ7 5คูณ11คูณ4คูณ7ได้1,540นะได้1,540แต่ข้อนี้เขาถามว่าเป็นกี่เท่าถูกไหมถามว่าเป็นกี่เท่าเพราะฉะนั้นเราจะเอาครนนะคะ นำครนมาหารด้วยหรม ก็จะได้1,540หารด้วย55นะครูขอย้ายมาเขียนตรงนี้แล้วกัน1,540 หารด้วย55ได้เท่าไหร่คะ อันนี้ได้28ก็ตอบข้อ3ต่อไป ข้อที่11ข้อ11ลูกเสือ3กองนะคะกองละ84 98 126คนตามลำดับ แบ่งเป็นหมู่หมู่ละเท่าๆกันจะได้ลูกเสือมากที่สุดหมู่ละกี่คน มีคำ keyword ให้เรา คำว่ามากที่สุด ถ้าเป็นคำว่ามากที่สุดแสดงว่าข้อนี้เราจะหาหรมนะคะข้อนี้เราจะหาหรม หาหรมก็ตั้งหารเหมือนเดิม 84 98 แล้วก็ 126 เราบอกว่าถ้าเป็นหอรมใช่ไหมคะ จะต้องหารได้ทั้ง 3 ตัว ง่ายๆ ได้ดูก่อน ในที่นี้ลงท้ายด้วย 4 ลงท้ายด้วย 8 ลงท้ายด้วย 6 มันเป็นเลขคู่ใช่ไหมคะ เลขคู่แน่นอนอะไรหารได้ แม่ 2 ถูกไหม เอา 2 ไปหาร 84 ค่ะ อันนี้ได้ 42 ต่อไปได้ 49 แล้วก็ได้ 63 ถ้าในที่นี้มันไม่มีอะไรหารได้ทั้ง 3 ตัวแล้ว แสดงว่าหอรมมันคือ 2 นะคะ แต่ถ้ามันมีอะไรที่หารได้ทั้ง 3 ตัวนั่นก็หารต่อ ซึ่งมันมีนะ เราก็หารต่อ 42 49 63 แน่นอนแม่ 7 เอาแม่ 7 หาร 7 6 42 7 7 49 7 9 63 6 7 9 มีอะไรหารได้ทั้ง 3 ตัวไหมคะ ถ้าไม่มีแล้วแสดงว่าหมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วก็ให้เราดูเป็นตัว i ใช่ไหม หอรมให้ดูเป็นตัว i เราก็จับ 2 คูณ 7 เพราะฉะนั้นอันนี้หอรมจะเท่ากับ 2 คูณ 7 ก็คือได้ 14 ข้อนี้เขาถามว่ามากที่สุดหมู่ละกี่คนก็ตอบ 14 คน แต่ทีนี้ถ้าโจทย์เขาถามต่อไปอีก ถ้าโจทย์ไม่ได้ถามว่าแบ่งได้กลุ่มละกี่คน แต่ถ้าโจทย์เขาถามว่าได้กี่กลุ่ม มันจะมีแบบถามต่อไปอีกนะคะว่า ถ้าโจทย์ถามว่าได้ทั้งหมดกี่กลุ่ม ถ้าโจทย์ถามว่าได้ทั้งหมดกี่กลุ่ม ให้นักเรียนจับตัวข้างล่างนี้บวกกัน ให้จับตัวผลลัพธ์สุดท้ายที่มันไม่มีอะไรหารได้แล้วเนี่ยบวกกัน ก็จะเท่ากับ 6 บวก 7 บวก 9 ให้เอาบวกกัน 6 บวก 7 บวก 9 ก็ได้เท่าไหร่ 22 กลุ่มนะคะจะได้ 22 กลุ่ม อันนี้ในกรณีที่โจทย์ถามต่อนะ นักเรียนก็สามารถจับข้างล่างนี้บวกกันได้เลย โอเคนะคะ ไปต่อ ต่อไปข้อที่ 12ข้อที่ 12 อันนี้จะเป็นในเรื่องของการดำเนินการเนาะ ในเรื่องของเครื่องหมายนะคะ กำหนดให้ a เท่ากับลบ4 b เท่ากับลบ6 c เท่ากับ 12 และ d เท่ากับลบ1ในที่นี้ขอแก้ไขโจทย์นิดนึง ตัว c นะคะ ตัว c ตัวนี้นะ มีค่าเท่ากับ 2 อันนี้เปลี่ยนเป็น 2 ทีนี้เราบอกว่าอันนี้มันเป็นงานแทนค่าเนาะ เราต้องคิดทุกข้อเราถึงจะรู้ว่าข้อไหนมันถูก ข้อไหนมันผิดนะคะ ไปดูข้อแรก ครูขอคิดตรงนี้ c คูณในวงเล็บ b a ลบ b หารด้วย d เท่ากับ 4 c ในที่นี้ให้เป็น 2 แทนค่าลงไป a เป็นลบ4 b เป็นลบ6 ก็ลบด้วยลบ6แล้วก็ทั้งหมดหารด้วยลบ1ทีนี้เราก็ต้องมาคำนวณว่าถ้ามันได้เท่ากับ 4 แสดงว่าข้อ1ถูก แต่ถ้าสมมติว่าเราคำนวณแล้วมันไม่ได้เท่ากับ 4 แสดงว่าข้อ1เนี่ยผิดนะคะ ก็ต้องคิดในวงเล็บก่อน ก็จะได้เป็น 2 คูณกับในวงเล็บ ตัวนี้ ลบคูณลบได้บวก ถูกไหม มันจะได้เป็นลบ4บวก6หารด้วยลบ1ก็จะได้ 2 ข้างในวงเล็บลบ4บวก6ลบ4บวก6ได้ 2 ถูกไหม 2คูณ2เป็น4ครูขอคิดรวบเลยนะ 2คูณ2เป็น4 เพราะฉะนั้น4หารด้วยลบ1บวกหารด้วยลบ ยังไงก็ได้ติดลบ ถูกไหม อันนี้ได้ลบ4ข้อแรกเราคิดแล้วได้ลบ4 แต่เขาบอกว่าในที่เนี้ยมันต้องเท่ากับ4 แสดงว่าข้อแรกถูกหรือผิด ข้อแรกผิดกาทิ้งไปไม่เอา ต่อไปข้อที่2ข้อ1นักเรียนจดในกระดาษโทสหรือว่าจดลงไปในนี้เลยก็ได้นะคะแต่ว่าครูต้องลบนะ เพราะว่าเดี๋ยวครูคิดข้ออื่นต่อไม่ได้นะคะข้อที่2แทนค่าลงไป a เท่ากับลบ4 c เท่ากับ2ลบ4คูณ2บวกกับ b เป็นลบ6คูณกับ d เป็นลบ1ข้อนี้หารอีกหารครูขอใช้เป็นเศษส่วนแล้วกัน หารด้วย 2 คูณกับลบ1นะข้อนี้ต้องให้ได้คำตอบเท่ากับ1ถูกไหมคำนวณเลยค่ะ อันแรกลบ4คูณ2ได้ลบ8นะ บวกกับ6ลบ6ลบ1ก็ได้6ใช่ไหมลบคูณลบเป็นบวก หารด้วย2คูณลบ1ได้ลบ2ตัวข้างบนลบ8บวก6ลบ8บวก6ได้ลบ2เพราะฉะนั้นลบ2หารด้วยลบ2ได้1ข้อ2ก็ได้1เท่ากัน แสดงว่าข้อ2เนี่ยถูกตอบข้อ2โอเคนะคะ ต่อไปข้อที่13ข้อที่13นะกำหนด a ดอกจันกับ b เท่ากับ a คูณ b หารด้วย a ลบ b นะคะเมื่อ a และ b เนี่ยเป็นจำนวนเต็ม แล้ว4ดอกจันกับในวงเล็บ6ดอกจัน3มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราบอกในที่นี้มันเป็นตัวดำเนินการนะคะตัวดอกจัน เราบอกว่าปกติเราเคยเจอแต่บวกลบคูณหารใช่ไหมคะ แต่ในที่นี้มันเป็นดอกจัน เขาก็จะมีเงื่อนไขมาให้เราว่าถ้าเราเจอเครื่องหมายดอกจันเนี่ยให้เราทำอะไรบ้างซึ่งข้อนี้เขาบอกว่าให้เราเอา a คูณกับ b แล้วหารด้วย a ลบ b ไอ a ไอ b นี่คืออะไร อย่าจำเป็น a กับ b นะคะให้จำเป็นตัวหน้ากับตัวหลัง เพราะเวลามันเป็นตัวเลขแล้วเดี๋ยวเรางงนะคะ เราไปดูตัวนี้เลย เวลาทำนะคะให้เรียนทำในวงเล็บก่อนเพราะฉะนั้นเราต้องคิด6ดอกจันกับ3ก่อน เราจะแทน6เป็น a ใช่ไหมเป็นตัวหน้านะคะแล้วก็ b เป็น3เป็นตัวหลัง เขาบอกให้เอา a คูณ b ก็เอาตัวหน้าคูณตัวหลัง6คูณ3จากนั้นหารด้วย a ลบ b ก็6ลบ3เขียนเป็นทางนี้แล้วกัน6 3เป็น18 18หารด้วย6ลบ3เหลือ3 18หารด้วย3ได้6ใช่ไหมคะ เราได้แล้วจากนั้น ก็เอา4ไปดอกจันกับตัวที่เราเพิ่งคิดได้เมื่อกี้นี้ ก็คือ6 ก็ทำเหมือนเดิม เอา 4 คูณ 6 4 เป็นตัวหน้าแล้วนะ เอา 4 คูณ 6 แล้วก็ 4 ลบ 6 ตัวบน 4 6 ได้ 24 ใช่ไหมคะ ตัวล่าง 4 ลบ 6 4 ลบ 6 ได้ติดลบ 2 ตัวบวกหารด้วยลบ แน่นอนคำตอบต้องติดลบ ใช่ไหมคะ เอา 2 ขึ้นไปหาร 24 ได้ 12 โอเคนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 12 ค่ะ สำหรับวันนี้ก็เอาแค่ 7 ข้อก่อนนะคะ เราทำมาทีละ 7 ข้อก็พอนะ ถ้านักเรียนคนไหนยังไม่เข้าใจให้นักเรียนกลับไปดูซ้ำนะคะ ถ้านักเรียนจดไม่ทันให้นักเรียนหยุดไว้ก่อน แล้วก็คนไหนที่จดเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ส่งมาที่ไฟล์ที่ครูกำหนดนะคะ ให้ส่งงาน ครูจะเช็คชื่อจากตรงนั้นนะคะ ครูจะมีคะแนนให้นักเรียนที่ส่งงานด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ